ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กิฟเองนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนตีคอร์ดกันนะคะ ในเพลง I N V <laughs> ทำยังไงไม่รู้ คือเต้นไม่เป็นนะคะ เล่นกีตาร์เป็นอย่างเดียวนะคะ ก็พยายามหัดแล้วนะคะ แบบสมองไม่ไปจริงๆนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ มีแค่ 4 คอร์ดวนนะคะ เป็นเพลง loop ที่สำคัญเล่นง่ายมากๆ แต่อาจจะมีคอร์ดทาบแอบมาบ้าง ยังไงก็ลองเอาไปหัดเล่นกันดูนะคะ มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกกันเลยนะ คอร์ดแรกอะคอร์ด G คอร์ดที่ 2 คอร์ด A ในบางครั้งกิฟอาจจะปล่อยนิ้วนางออกมาให้เสียงมันสว่างขึ้น มันจะเป็น A sus 2 หรือชื่ออะไรสักอย่างกิฟจำไม่ได้นะคะ แต่กิฟชอบจับแบบนี้ เสียงมันจะใสกว่า A ธรรมดา สังเกตดูนะ A ธรรมดาจะมีนิ้วนาง เอานิ้วนางออก เสียงก็จะใสขึ้น อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะ คอร์ดที่ 3 คอร์ด B minor แล้วก็คอร์ดสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นคอร์ด D pattern จะเป็นลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อีกทีหนึ่งนะ 3 4 ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 โดยที่ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง จะเท่ากับ 1 ห้องนะคะสำหรับเพลงนี้ก็จะเล่นคอร์ดละ 1 ห้องเท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะ มันจะอารมณ์ประมาณว่าแบบ so I envy you da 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 I envy you da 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 I envy you. I think I lost my mind, but it's my kind of love. 아쉽지 않고 다 손을 나나나 주 앉아 눈물가 없으니까 시시 내가 보면 สักอย่าง So I can love you even though I do ได้แค่นี้จริงๆค่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้กิฟสอนเพลงอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกิฟกันได้นะคะ ที่สำคัญดูจบแล้ว ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ